สวัสดีค่ะ กิจกรรมวันนี้ของเราคือการตัดต้นไม้ทำลายผึ้งและก็นก เรามาดูกันว่า
น้อยตรงนี้
ผึ้งเรา จะเผลอไหม
เรียก
มันจะตื่นไหมเนาะ บ้านนี้จะมีผึ้ง
ไหนนั่นนะ
นก แล้วก็ สัตว์สงวนอีกสองตัวในบ้าน
ดูนะตัวนี้หักเออไม่ได้นะ
อะไรหัก
นี่ไงดู
<laughs>
เอาจนมาหักไปแล้วอ่ะ
อีหยังสิหักกับบัดนี้
มันงัดจนมันหักอ่ะ อืม มันสามารถเข้าชอดชัยในทางเราได้ใช่ไหม
อ้า อ๋อ มันต้องหักอีกหลายเส้นเลยนะนั่น
เดี๋ยวดูสิไป
เราจะทำยังไงให้มันหักไม่เยอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลากมันเข้าไปได้แล้วอ่ะลองคิดดูดิ
โอ้ยหักอีกแล้วดอกหนึ่ง
เตรียมไหม
พอเป็นยังค่อยเข้าใจ
ตัวไหนที่มันชอนชัยเราต้องตัดให้มันออก
นั่นไง อีกอันนึง
ออกอยู่
บนรังนกอะ
จริงไม่ต้องไปตัดข้างนอกก่อนนะเนี่ยแต่ว่ามันพอดีมีเพื่อนอยู่ ไอ้ตัวนั้นปล่อยมันยื่นออกไปว่ามันอยู่ข้างนอก
บนรังนกอะบนรังนกอีกอันนึง
ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ข้างนอกนะออกไปได้อยู่
เนี่ยฝั่งซ้ายมือรังนกนี่
ใช่ตัวนี้นี่นี่
นั่นล่ะ เอาออกขนาดนั้นนกมันอยู่ได้ไหม ระวังรังนก มันมี มันมี มันมีใต้รังนกหรือเปล่า เออแต่กี้มึงควรจะตัดตรงนั้นเชิด
ครับนี่ต้นหนึ่ง
เสียงมันเสียงน้ำไหล
อืม
อ๋อไม่เขาเติมน้ำ <laughs> หมู่บ้านนี้น้ำไม่ไหลเป็นว่าเล่น
ไปกูอะไรดี ไอ้กู
เอาอันนั้นก็ต้องเลื่อยข้างล่างเลยเถอะ
ไม่แต่งข้างบนก่อนมาให้มันดี
รูบดีดก็อยู่ข้างล่าง รับจ้างตัดต้นไม้ เพื่อราชอาณาจักร โอ้ต้องอันนี้ด้วยนะนี่ อันนี้เลยนะตรงหน้าเธอน่ะ
นี่ทำเป็นแหลมเลย
แมนอยู่ หีแหก
ดูดิมันอาจจะของผมดีแต่ตัวข้างหลัง
อ่า หักหักหักโอ้ตาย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 
นี่ นี่แต่งลงมาเลยมันเชียงเชียงเชียงเป็นวงกลม
ตัดรถเรา ระวัง
ไปตามมา
ระวัง
ยาไปอยู่ฝั่งนู้นก่อน
พึ่งใส่ละพึ่ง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 เห็นไหมพึ่งพึ่ง
ทางไกล ยาย ทางไกลทางไกล
พึ่งเรา
ไฟตัดใกล้อยู่
ไหนละพึ่งตัด
มันไม่ขึ้นมันก็จะจบ
เห็นไหม
มาดูเนื้อกันคือแกงบัวหรือเปล่า หาดูมันเข้าบ้าน
เราต้องระวังผึ้งและเราก็ต้องระวังรังนกว้าว
มันเป็นแค่รังนอนนะเนี่ย
เอา มันก็เป็นแค่รังนอนแล้วเนาะเธอ
ไม่มีไข่
แม่มันทำกับข้าวนั่นบ่
ไม่ใช่มันไม่ได้วางไข่ดีกว่า
มันวางไข่มันก็โตกันหมดแล้ว อุ้ย ก็ตอนนั้นเป็นทรงอะตอนนี้มันไม่เป็นทรง <laughs> เป็นทรงอย่างนั้น
หรือที่มันต้องไปก่อนรอบนึง ตาม นอกมันไข่ตัวใหญ่
เป็นแค่ตัวใหญ่ ที่ใส่ก็ไม่รู้
พวกกับคนโรงงานนั้นมันก็กินเลยดิ แล้วผมแค่ข้างโปรตีนได้หมด
อืม ฮิ รังนกของเรา
แก๊กแก๊กแก๊ก แค่กันมันต้องตาย
ตัวใครตัวมันเด้อ
ไปลงตามข้างล่างไว้ก่อนนะ
เมื่อไรที่พึ่งเผลอนะ อืม
เนี่ยนะ
มันต้องตัดให้มันต้องเอาอันเมื่อกี้อันแดงๆอ่ะ มันแข็งอันนี้มันอ่อน ต้องเอากรรไกรตัดกิ่ง
แล้วตัวที่มันมีพึ่งมันอยู่เปล่า
ก็เก็บมันไว้ก่อนอย่าไปยุ่งมันนะ
น้องผมอยู่ตัวอยู่ อยู่ทุกคนเลย แต่น้องทางนั้นอยู่แค่
กิจกรรมวันหยุดและโควิดออกจากบ้านไม่ได้ก็ทำลายต้นไม้ในบ้าน เราไปไหนไม่ได้เราก็ต้องหาอะไรทำ อ้าวปลอกสีแดงร่วงเธอ
สวยเลย
บ่นกขี้เลยเกิด <laughs> น้ำหน้าอย่างฉันเหรอจะปลูกอะไรขึ้น
เนี่ยลำนึงคืออยู่นะ
โอ้ยมีผีเสื้อ
ตัวบ้าน
ก็ได้นะ
ตัวบ้านเอา มันโล่งเลย มันจะไม่เป็นซุ้มโจร เราต้องรอให้มันใบออกมาออกมันจะเป็นทรง
เอ๊ะ มันจะรอดไหม